มหาราชินีกันสักหน่อยครับก็เพลงกันแล้วก็ฟังเพลงภูมิพลนั่นแหละ เอาเลยนะครับ ขอเดชะองค์สมเด็จพระภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราช ขัตติยะ ภูวไนย ดุจลมโพลมใสของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระ ราชินี ผู้บุญ บารมีจะตีเกิดฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสดุดี อา องค์พระสยมบรมราชันขวัญราช เปล่งบุญญาสมสง่าบารมี ของข้าพระพุทธเจ้า น้อมเกล้าขออัญชุลี สาธุดี มหาราชา สาธุดี มหาราชินี เอา เอา ครับ ขอให้พระราชินีนะครับ กษัตริย์เมืองไทยของเราขอให้มีแต่ความเจริญขอให้หมดทุกข์หมดโศกนะครับขอให้หายโรคหายภัยนะครับ ทรงพระเจริญครับ ไทยโยไทยโยไทยโย ขอให้